สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราทำเองนะคะ ค่ะ เราไปดูชิ้นแรกกัน นี่คือโดนัทของเบรโดนะคะ
พูดเสียงดัง
คือก้อนนี้เราไม่ได้ทำเองหรอก แต่ว่า คือเพื่อนเราทำให้นะคะ เราไปเล่นบ้านเพื่อนเราเพื่อนให้ นี่ มีตำหนิ slow
โอ้
slow มากค่ะ
พี่เป้ไม่เคยถ่ายกล้องหน้าเลยอ่ะ
ไม่เอา slow อยู่นะ สีในกล้องไม่ค่อยเหมือนสีจริงนะคะ สีจริงจะสวยกว่านี้
เอากูเห็นตอนไหน
โอเค ไปดูก้อนต่อไปกัน เป็นมินิบัสบันค่ะ เขียนข้างหลังไว้ว่าอะตอมนะคะ ก้อนนี้เราทำให้น้อง มันก็แอบ slow อยู่นะ หน้าแดงเชียร์ คือเราทำตามเจ้าตัวนี้นะคะ เราทำตามเจ้าตัวนี้ ไม่เหมือนกันเลย อะตอมอย่าเพิ่งเล่น slow นี่นะคะ มีบับบัน ค่ะ ไปดูก้อนต่อไปกันค่ะ เป็นมินิแพนด้าบันนะคะ นี่เขียนคำว่าแพนด้าข้างหลัง อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ คือแบบ คำว่าด้านอะตัวดีสีมันหกลงไปเยอะเลย 2013 คือตอนแรกเราจะเขียนว่า 2015 นะคะ แต่ว่ามันออกมาเป็น 2013 มันเป็นเลข 3 ไปแล้ว ก้อนนี้คือสโลนะ
ฝากคุณด้วย
เรางงอะแพนด้าสโลแต่ว่าบัสบันไม่สโล
ฝากคุณก่อน ตอนเจ๊ผ้าม่าน
อย่าพูดสิ โบแดงด้วยนะ
พูดผ้าม่าน
หน้าแบบโศกเศร้ามาก
ฝากคุณอยู่ พี่ทำไมไม่ทำแบบแลบลิ้น
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู นี่นะคะ
ฝากคุณอยู่ตรงนี้ เราก็จะเอาก้อนนี้ด้วยจ้ะ
สโล
เรา
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย